รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ I Can Say ภาษาอังกฤษพูดได้เซอยู่กับผมตูนวรัตน์เช่นเคยนะครับ และแน่นอนวิทยากรประจำรายการของเราก็อยู่ด้วยน้องอิงกี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ฮะทักทายคุณผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง เรื่องของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับผม
ทำไมวันนี้มา โหมาแบบแข็งแกร่งมาก
เป็นเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่แล้ว เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของคนไทยนะคะ
ครับ
เพราะว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยเขาคุ้มครองทุกคนที่อยู่ภายในบริเวณของประเทศเรา
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พี่ๆนะคะตำรวจทุกคนเนี่ยรับชมรายการของเรา แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากๆในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ถูกต้องแล้วครับผมเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันได้เลย
ไปเลยค่ะ
Good afternoon. How may I help you?
I think my wife's purse was stolen at the night market.
I felt like someone pushed me really hard. When I checked in my handbag, my purse was gone.
When did it happen?
It was about 15 minutes ago.
I tried to run after him, but he threw a garbage bag at me, and then he just disappeared.
We came straight here after that.
Did you see the thief's face?
No, he was wearing a black mask.
I remember that he has a lot of gray hair and he has a tattoo on his left wrist.
Could you give me the detail of his tattoo?
I didn't see it clearly, but I think it was a picture of an eagle.
Okay, is he tall or short?
He's tall. He's probably about my height, 188 centimeters.
Is he fat?
No, he's thin.
What was he wearing?
He was wearing a black polo shirt with light blue jeans and pink sneakers.
Can you tell me the description of your purse?
Yes, it's a brown Gucci purse with the red and green stripe.
What do you have in the purse?
Our passports, a few credit cards, and about 5,000 baht in cash.
Do you have your contact details in the purse?
I have the hotel business card.
I don't think he's Thai.
What makes you think that he not Thai?
Well, he was very tall, and when he ran into a pushcart, he shouted, "Move, move!"
Thank you for the information. It is very useful.
Do we have to wait here?
No, you can wait at your hotel. Please leave us your contact details.
Do you think you can get it back for us?
I'll inform the officer around the area and check all CCTV camera. We'll do our best.
We just want our passports back.
I understand. You should call your embassy to report the situation.
Okay, we'll do that as soon as we get back to the hotel.
I'll get back to you as soon as we have any updates.
Thank you very much.
นักท่องเที่ยวมาแจ้งความว่า I think my wife's purse was stolen at the night market แปลว่าผมคิดว่ากระเป๋าของภรรยาผมเนี่ยถูกขโมยที่ตลาดกลางคืนค่ะ
คือคำว่า purse คือกระเป๋าสตางค์ใช่ไหม
Purse ก็คือเป็นกระเป๋าผู้หญิง อาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้ หรือว่าเป็นกระเป๋าใส่เหรียญหรือว่ากระเป๋าเล็กๆก็ได้
กระเป๋าถืออย่างเงี้ยนะเล็กๆนะ
ใช่กระเป๋าถือบางคนที่แบบถือไปช้อปปิ้งตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คู่กับโทรศัพท์มือถืออย่างนี้
ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าใหญ่กว่านั้นเราจะเรียกว่าเป็น handbag นะคะ
อ๋อครับ
เป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่
อืม
ภรรยาเลยบอกว่า I felt like someone pushed me really hard
อืม
when I checked in my handbag, my purse was gone. รู้สึกเหมือนมีคนมาผลักข้างหลังอย่างแรงเลย
อ๋อ
แล้วพอเปิดดูกระเป๋าถือเสร็จกระเป๋าเล็กหายไปแล้วค่ะ
โอ้อาจจะมีคนล้วงกระเป๋าในช่วงนั้นนั่นแหละ
ใช่ ตำรวจเลยสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปอีก When did it happen? เกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
หรือว่าถ้ายังไม่ได้แจ้งสถานที่ก่อนหน้านี้เขามีบอกว่าเป็น night market ไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ายังไม่ได้แจ้งก็อาจจะถามว่า Where did it happen? นะคะ มันเกิดขึ้นที่ไหน
ก็คือ เปลี่ยนจาก when เป็น where ก็คือเมื่อไหร่กับที่ไหนนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ภรรยาเลยตอบว่า It was about 15 minutes ago.
อืม
ประมาณ 15 นาทีที่แล้ว สามีบอกว่า I tried to run after him, but he threw a garbage bag at me and then he just disappeared. เขาบอกว่าผมพยายามวิ่งตามไปแล้วนะ แต่ว่าเขาโยน garbage bag นะถุงขยะ
อืม
นะคะ โยนมาให้ที่ผม คุณตำรวจก็เลยถามว่า Did you see the thief's face? นะคะ thieves ก็คือโจรนะคะ
อืม ครับ
เห็นหน้าคนร้ายไหม เห็นหน้าโจรไหมนะคะ
อืม
Can you describe his facial features? ก็คือสามารถ describe ก็คือบรรยาย facial feature ก็คือลักษณะหน้าตา
ก็คือรูปพรรณของหน้าตาคนร้าย
ใช่ ภาษาไทยอาจจะเรียกว่าเป็นรูปพรรณสันฐานนะคะบรรยายให้หน่อยว่ารูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
ครับ อืม
อ่ะ กรณีนี้ไม่เห็นค่ะเพราะว่า
อืม
he was wearing a black mask นะคะใส่หน้ากากสีดำอยู่ไม่รู้ว่ากลัวฝุ่นหรืออะไรหรือเปล่า
อืม ครับ เขาป้องกันไม่ให้เห็นหน้าเขาเป็นโจรไง
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ภรรยาก็ยังสังเกตรายละเอียดอื่น ๆ แล้วเอามาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ใช่ค่ะ คุณภรรยาบอกว่า I remember that he had a lot of gray hair
อืม
เขามีผมสีเทาอยู่เยอะเลย
ไอ้ โอ้ย ตายละ
แบบนี้หรือเปล่า
แบบนี้เลย
คนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
ไหนขอดูมาร์คสีดำหน่อยค่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไป
ไหนคะ
อยู่นี่ไง
เอ้า ทีมงานคะติดต่อสนชนะสงครามได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ผมนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมนะฮะ
gray hair เมื่อกี้ที่พูดไปถึงแม้จะตรงกับพี่ตูน
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นการย้อมสีผม
ใช่
gray hair ในที่นี้นะคะ เขาหมายถึงผมงอกขาวค่ะ
อืม
แล้วก็พูดเพิ่มเติมอีก he had a tattoo on his left wrist
อื มโชคดีที่ไม่มีนะฮะ
มีรอยสักนะคะ tattoo
ครับ
ที่ left wrist ก็คือ left คือข้างซ้ายนะคะ wrist ก็คือข้อมือนะคะ
อืม
มีรอยสักอยู่ที่ข้อมือด้านซ้ายมีไหมคะ
ไม่มีฮะลบไปแล้วครับผม
เอาไม่มีอ่ะอุ้ย
<laughs> ไม่มีแต่แรก
แล้วเขาก็เลยพูดต่อว่า could you give me the detail of his tattoo บางทีมันมีเป็นแก๊งหรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างนี้
โอ้ภรรยาจะตาดีขนาดเห็นด้วยนะฮะ
เขาก็เลย ถามว่าตำรวจก็เลยถามว่าเฮ้ยให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมเกี่ยวกับรอยสักของเขามันเป็นลักษณะไหน
อืมอืม
ภรรยาตาดีนะคะ ตอบว่า I didn't see it clearly but I think it was a picture of an eagle ฉันเห็นไม่ชัดแต่คิดว่าเป็นรูปนกนะคะ
อืม
นกอินทรี
อ๋อ I didn't see it clearly ก็คือมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ส่วน eagle ก็แวบๆอาจจะเป็นรูปนกอินทรีหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นนกอะไรนะคะ อาจจะเป็น
อืม
bird ก็ได้
สักตัวหนึ่งนะฮะ
สักตัวหนึ่ง ก็เลยถามเพิ่มเติม รูปร่างลักษณะร่างกายเป็นยังไง Is he tall or short เขาสูงหรือว่าเตี้ย
อืม
ตอบว่า he is tall, probably about my height นะคะ กี่เซนก็ว่าไป น่าจะเท่าๆกับผมนะ ประมาณกี่เซน
อืม
หรือว่า he's เหมือนสูงกว่า he's taller than me or he's shorter than me
เตี้ยกว่าหรือสูงกว่าก็อธิบายตำรวจไปครับ
ใช่ก็ว่าไปนะคะ Is he fat เขาอ้วนหรือเปล่านะคะ No, he's thin ไม่เขาผอมนะคะ
อืม ครับ
What was he wearing เขาสวมใส่อะไรอยู่
เสื้อผ้านั่นเอง
อันนี้สามารถอาจจะเอาไปสังเกตเพิ่มเติมตามกล้องต่างๆได้นะคะ
ครับ
สามีตอบว่า he was wearing a black polo shirt with light blue jeans and pink sneakers นะคะ
อืม
เขาใส่ a black polo shirt นะคะ
อ๋อเสื้อโปโลสีดำ
เสื้อโปโลเสื้อคอปกสีดำนะคะ
ครับ
light blue jeans นะคะ
อืม
กางเกงยีนสีอ่อน
อืม
กางเกงยีนฟอกสีอ่อน แล้วก็ pink sneakers sneakers ก็คือรองเท้ากีฬา
โอ้เป็นสีชมพูด้วย
สีชมพูด้วย
เป็นโจรที่มุ้งมิ้งมากเลยนะ
แต่ใส่เป็นรองเท้ากีฬาเพราะจะได้วิ่งเร็ว
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถัดไปนะคะ เขาถามว่า Can you tell me the description of your purse?
อืม
อธิบายมาหน่อยว่า ลักษณะกระเป๋าใบที่หายไปอ่ะเป็นยังไง จะได้ไปติดตามมาให้ถูก
Description ก็คือให้อธิบาย
ค่ะ
Purse ก็คือกระเป๋าที่บอกไปตอนต้นนะครับ
ภรรยาตอบว่า It's a brown Gucci purse with the red and green stripe เป็นกระเป๋ากุชชี่สีน้ำตาล มีแถบสีเขียวแล้วก็แดงด้วย
อืม
โอ้โหน่าจะแพงนะคะใบนี้
อืม ครับผมเป็นแบรนด์เนมเลย
แล้วเขาก็เลยถามอีกว่าข้างในนั้นมีอะไรนะคะ What do you have in the purse นะคะ
อืม
ใน purse ในกระเป๋าใบนั้นเนี่ย มีอะไรอยู่บ้าง ภรรยาตอบว่า Our passports, a few credit cards, and about 5,000 baht in cash.
โอ้โฮของสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ มีหนังสือเดินทางของเรานะคะ our passports นะคะ
ครับ
เติม s ก็คือมีหลายอัน
มี2 คนอืม
ในที่นี้มี 2 คนก็คือมี2 passport นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ a few credit cards a few ก็คือ มี ไม่กี่ใบ
บัตรเครดิตการ์ดเล็กน้อย
ใช่ ไม่กี่ใบนะคะ credit card ไม่กี่ใบแต่มากกว่า1นะคะ
อืม
แล้วก็ 5,000 บาท in cash ก็คือมีเงินสดอีก 5,000 บาท
อืมครับก็ถือว่าโดนหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะโดนไปเยอะ
แล้วเขาว่ายังไงต่อครับ
อ่ะ เขาก็บอกว่า Do you have your contact details in the purse? คุณมีเบอร์ติดต่อหรือช่องทางการติดต่อ
อืม
ใส่ไว้ในกระเป๋าบ้างไหมนะคะ I have the hotel business card. มีนามบัตรโรงแรมอยู่ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าได้ประโยชน์ในการสอบถามรูปพรรณสัณฐานแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเยอะเลยแล้วโชคดีที่นอกจากคุณภรรยาจะสังเกตแล้วเนี่ยคุณสามีก็ช่วยสังเกตให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจได้ด้วย
ใช่แล้วหลังจากที่วิ่งตามไปนะคะยังได้สังเกตอะไรเพิ่มเติมอีกสามีบอกว่า
อืม ครับ
I don't think he's Thai. ผมไม่คิดว่าเขาเป็นคนไทยนะคะคำว่าไทยในที่นี้หมายถึงภาษาไทยหรือหมายถึงคนไทยก็ได้
คนไทยก็ได้
ในที่นี้ในประโยคแบบนี้จะหมายถึงว่าเขาเป็นคนไทยนะคะ
อืมตำรวจก็เลยถามต่อเลย
ก็คือ I don't think he's Thai. ผมไม่คิดว่าเขาเป็นคนไทยนะ ตำรวจเลยถามว่า What makes you think that he's not Thai?
อืม
อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าเขาไม่ใช่คนไทยล่ะ
อืม
สามีเลยบอกว่า He was very tall, and when he ran into a push cart, he shouted, "Move, move." นะคะ เขาสูงมากแล้วตอนที่วิ่งไปชนกับรถเข็นเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ตะโกนว่าหลีกไปหลีกไป เขาตะโกนว่า move move.
อ๋อตะโกนเป็นภาษาอังกฤษก็เลยสันนิษฐาน่ว่าไม่น่าจะใช่คนไทย
ใช ใช่แล้วค่ะ
ครับ
อ่ะสำหรับข้อมูลที่ให้มาทั้งหมดนี้ตำรวจก็ รู้สึกว่าน่าจะได้ข้อมูลไปประมาณหนึ่งที่จะสามารถเอาไปติดตามคนร้ายต่อได้แล้วนะคะตำรวจเลยบอกว่า Thank you for the information. It is very useful. ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ เป็นประโยชน์มาก ๆ เลย
อ๋อ
ก่อนจะทิ้งท้ายกันไปสามีเลยถามว่า Do we have to wait here?
พวกเราต้องรออยู่ที่นี่หรือเปล่าตำรวจบอกว่า
อืม
No, you can wait at your hotel. Please leave us your contact details. ไม่ต้องกลับไปรอที่โรงแรมได้นะคะแล้วก็ให้ทิ้งข้อมูลการติดต่อทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ก็พอ
อืม ครับ
ภรรยาเลยถามว่า Do you think you can get it back for us? คิดว่าจะตาม purse ใบนั้นกลับมาให้เราได้หรือเปล่านะคะ
ก็เป็นคำถามที่ตอบยากนะฮะเพราะไม่รู้ว่าขโมยนี่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
นั่นน่ะสิ แต่คุณตำรวจมีจิตวิทยาในการตอบที่ดีค่ะ
อืม
ไม่ได้ตอบแบบรับรองว่าจะทำให้ได้นะคะ แต่เขาบอกว่าเขาจะทำอะไรให้ คุณตำรวจตอบว่า I will inform the officers around the area and check all CCTV cameras. We do our best. We do our best อันนี้สำคัญมากนะคะ ผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนในพื้นที่นั้นให้ทราบ และจะตรวจกล้องวงจรปิดทุกอันนะคะที่อยู่บริเวณนั้น We do our best และจะทำให้ดีที่สุด
อ๋อ
ไม่รับรองผลแต่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ
We'll do our best เพราะนั้นเอาไปใช้กับเรื่องอื่นก็ได้เวลาบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดนะฮะก็เข้าใจนะฮะทั้งตำรวจแล้วก็ผู้เสียหายด้วยคือบางทีเวลาเอกสารสำคัญหายเนี่ยโหมันเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าเงินอีกเงินยังหาใหม่ได้แต่การต้องทำพาสปอร์ตใหม่นี่วุ่นวายมากนะครับ
ค่ะ อืม ต้องไปติดต่อสถานทูตแล้วก็วุ่นวายเรื่องแจ้งความเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม ครับผม
You should call your embassy to report the situation ก็คือควรจะโทรไปที่ embassy คือสถานทูตนะคะ To report ก็คือรายงาน the situation สถานการณ์ และจากนั้นทิ้งท้ายไว้ว่า I get back to you as soon as we have any updates ก็คือเราจะติดต่อกลับไปทันทีที่มีความคืบหน้านั่นเอง
โอ้โหก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีจิตวิทยาดีมากนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือจะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติที่ทำของหายนำไปปรับใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะฮะก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำสิ่งของสูญหายไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำหายหรือว่าจะเป็นคนรับแจ้งก็ตามนะครับรับชมย้อนหลังได้ทั้งในตอนนี้และทุกๆตอนเช่นเคยกับรายการ I Can Say ของเราที่ www.etvthai.tv นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วตูนและอิงกี้ลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ